รถเพิ่งทำมาเป็นอะไร พัง ขอฟังเสียงอีกนิดสิ เรียบร้อย เรียบร้อย
ยกออกมาเบิดนี่
แม่น
เลย ล้างขาดแล้ว
โทรถามช่างได้เลย
บ่ขาดบ่ขาด
ช่างครับมีเสียงกอก รอบนั้นนิดหน่อยครับ เบิด มับ
ด่าขาดด่าขาด
รถก็ขาดได้รถก็พัง
รถเพิ่งทำมาเป็นอะไร พัง ขอฟังเสียงอีกนิดสิ เรียบร้อย เรียบร้อย
ยกออกมาเบิดนี่
แม่น
เลย ล้างขาดแล้ว
โทรถามช่างได้เลย
บ่ขาดบ่ขาด
ช่างครับมีเสียงกอก รอบนั้นนิดหน่อยครับ เบิด มับ
อ่าโอเค ก็ได้ยันกลับนะครับ สรุปรถเสี่ยเขต รถลูก หกนะหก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 ชักชักหกหกชักแปดเออ ได้ ได้ตายไปเรียบร้อยแล้วเออ ไม่เสียไม่เสียตาย พัง เออก็ผมจะไปซื้อของต่อกับไอ้ก่อยนะครับ เออไม่ได้อ่านเลย มาซื้อของซะหน่อย ไม่มีแบบสาวๆวะเนาะ กี่โมงนะห้าโมง มันขึ้นนอน ขึ้นนอน คือมันไม่ได้ขึ้นนอน มันจะบิดมันจะบิด เราซื้อของก่อนแล้วกันนะครับจะให้ก่อยไปซื้อ มาดิทีนี้ ซื้อของเสร็จแล้ว มันชวนไปต่อว่ะ มันชวนไปไกลเลย น้ำมันผมก็เติมไม่ได้เยอะด้วย ไม่รู้จะหมดตอนไหนเนี่ย ไปดีกว่าหมอบก่อนมันหมอบก่อนมัน เอ้ยไปก่อนมันดีกว่า มันได้ต้นไงรอบมัน รถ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  โอ้ลมแรงมาสายสายโอ้เลยรถ อ๋อคอสายว่ะ ถ้ามีเสียงลมก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับก็คือแบบลมมันแรงมากเลยตอนนี้ผมนั่งขับมือเดียวดูดิ ลมมันแรงจริง ไม่ได้โม้ด้วย หัวสายว่ะ อ่ามันจะเอาเลยเห็นไหมมันขึ้นข้างๆมันจะเอาเลยดูหน้าตาเดี๋ยวดูหน้าตาเลย ไปได้ไปแล้วไปแล้ว มาเกือบร้อยห้าหมอบไม่มิดติดหมวกกันน็อก ไอ้หม้อมันขยับมาใกล้ด้วย น้ำมันพอเปลี่ยนแล้วน้ำมันเครื่องแต่ผมยังไม่มาเปลี่ยนนะ ออกทริปก็ไม่ได้ออกทริปนานแล้ว ใครแบบเข้ามาชมใหม่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับก็คือแบบช่องใหม่อ่ะช่องนี้ก็แบบใครเห็นผ่านๆก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะ ก็หัวสายว่ะลมแรง ไอ้ก่อยนานมาวะ ไอ้โรงเรียนเก่า เฮ้ยตำรวจว่ะ ตำรวจเตะวัน หาดูสาวๆไหมไม่ได้มากุสุมานานแล้วไม่ได้ถ่ายคลิปอยู่กุสุมานานแล้วนะ จะมาขอถ่ายคลิปแบบหาดูสาวๆสักหน่อยเป็นไงมาส่องดูสาวๆอ่ะก็คือแบบไม่ได้มานาน ซื้อร้านพุนะ ไม่มีสาวๆด้วย มารอไอ้ก่อยซื้อยากันมาหนึ่ง เนี่ยว่าราคายา โอเค เผื่อมันจะซื้อของเสร็จนะนี่ โอ้โห เกินไปละ สาวๆไม่มีว่ะทุกคน เอาอยู่ฝั่งโน้น อยู่ฝั่งโน้น หัวเปียกแล้วโคตรร้อนเลย โอ้โห งานคลิปนี้ก็คงได้จบแค่นี้แหละครับ <laughs> คือไม่มีอะไรเลย สาวๆก็มีให้ดู มีแต่แบบมาบิดกับไอ้ก่อยแล้วก็รถไอ้ รถเสือเขตก็ได้ตายไปที่เรียบร้อย <laughs> งานคลิปนี้ผมก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ช่วยกดแชร์กดไลค์กดติดตาม ให้แบบเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะ โอเค งั้นเราเจอกัน เราหลายๆรูปเปล่า
เอาเป็นร้อยดูก็ได้ เก็บเอาเนาะ ดังดัง ตัดลง ติ๊กต็อก ไป
ด่าขาดด่าขาด
บ่มีเงินเนาะ ลูกก็ขาดดากรถก็พังมาดีอำลำ ไอ้บ่มีเงินเนาะ
ไม่ยังหมด
ห่วยห่วย